นี่เธอสองคน เข้ามาได้ยังไงเนี่ยฮะ
เขาเรียกใครว่าราชันกุนเชียง
จะรู้ไหมอ่ะ
มึงถามเขาดิ
คุณครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณเนี่ยเรียกใคร แต่ที่สำคัญเลย ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ฟังเพลงมากเท่าไหร่ แต่ผมเห็นคุณแล้ว เสียงคุณก็ไพเราะดี นี่ ถ้าปีใหม่ไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปออกเทป
จะพาฉันไปออกเทป
จ้ะเดี๋ยวจะเก็บตังค์เดี๋ยวจะเก็บตังค์สักสักห้าล้านหน่อย
เก็บตังค์ห้าล้านทำอะไร
เออ ซื้อบ้าน
ซื้อบ้านให้เขา
ให้กูอยู่
แล้วมึงพูดทำไมอ่ะ
ผมพูดเฉยๆเพื่อนมึงรู้ว่าถ้าเกิดกูมีตังค์เนี่ยกูจะซื้อบ้าน แล้วมีตังค์อีกสองล้าน
ทำอะไร
ซื้อรถ
ซื้อด้วยเขา
ซื้อให้กูขับเอง
อันนี้พวกมึงอย่าคุยกูดีกว่า
เลอะเทอะ
แล้วถ้าตรงไหนยังไม่ได้เปิดเปื้อนอะไรเลยนะครับ
นี่ราชัน
ครับ
เธอกำลังละเมิดกฎ
เฮ้ย คุณผม
เธอรู้ตัวหรือเปล่า
ฮะ
เธอจำไม่ได้หรือไง กฎขององค์ราชบุตรอัญเชิญ กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามทหารทุกคน ล่วงล้ำเข้ามาในเขตอุทยานหลวง กฎข้อที่สอง ทหารทุกคนห้ามมีเมีย กฎข้อที่สาม ถ้าจะมีเมียต้องมีหน้าตาที่เหมือนองค์ราชบุตรอัญเชิญ
อะ
แต่วันนี้เธอทั้งสองคนกำลังทำผิดกฎข้อที่หนึ่งอยู่ รู้ตัวหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้โหกฎอะไรของเขาวะ
ที่เนี่ยกดเยอะกว่าบ้านเราอีกว่ะ
บ้านเรามีกี่กฎมีกฎด้วยเหรอ
บ้านเรามีข้อเดียวเองไม่สามมากมายขนาดนี้หรอก
ว่าอะไรวะ
กฎที่บ้านเรานี่ แทงและห้ามยัก ไม่มีตังค์ห้ามเล่นห้ามยักคนอื่นเลย
ไอ้นั่นมันการพนันเลยบ้า อันนี้มัน
ก็นั่นแหละ
กฎหมาย
ไม่ได้เกี่ยวกันเลย รู้แล้วก็ออกไปได้แล้ว
อันหนึ่ง
ถ้าไม่อยากเดือดร้อน
สวัสดี สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอให้มีความสุขมากๆที่ได้รับฟัง
เมื่อกี้มึงร้องว่าอะไรนะจินเจียอะไรนะ
ซินเจียยู่อี่ที่นี่เขาใช้
กูว่าอันนั้นน่ะตรุษจีนนะเฮ้ย
ไม่ใช่ตรุษจีน เป็นคนจีน คนจีนมันปีใหม่ไง ปีใหม่ซินเจียยู่อี่ที่นี่เขาใช้ไง
แล้วคนลาวอ่ะ
คนลาวอ่ะ
เออ
มีความสุขไหลเด้อ
เขมร
ฮะ
เขมร
เมี่ยงพระบังก็ต้องปรีมึงก็ส่งมาตลอดอ่ะ
เอากูชอบมึงเล่นกูส่งให้ไง
อื้อหือ
เมี่ยนพระเอ้ย
ไม่ใช่แล้ว
มึง
นี่
คุณครับ
หยุดพูดได้แล้ว ออกไปได้แล้ว
ผมจะบอกเลยว่าคุณน่ะพูดชื่อผิดแล้วอะผมน่ะไม่ใช่ชื่อว่า ราชันนะ กับคุณเชียงผมก็ไม่รู้จัก แต่ผมชื่อราเชนกับ
เที่ยงชุน
ฉันบอกว่าราชัน
ผมชื่อราเชนกับ
เที่ยงชุน
นี่ ก็ฉันบอกว่าราชัน
ราเชนกับ
พอแล้ว
ก็ฉันบอกว่าราชัน
เขารู้แล้ว
ราเชน
ราเชนใช่ไหม เจ้าเล่ห์นะ
รา
ราเชน
งง ไอ้สองคนงง
เอาเขาตบมึงทำไมวะน่าราเชน
น่ากลัวว่าคงจะพูดจาไม่ถูกใจหรือเปล่า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้มึงบอกมึงชื่อราเชน แต่เขาเรียกมึงราชัน
เออ
แต่มึงเถียงเขาบอกว่ามึงชื่อราเชนแล้วมึงโดนตบแล้วเอางี้ วิ่งไปดักหน้า มึงบอกว่ามึงชื่อราชัน ราเชนโดนไปแล้วราชันไม่โดนมึงเชื่อ ดิ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง ยิ่งดึกยิ่งสนุกนะครับ
ราชันได้
มาดักหน้าอีกแล้วครับโจราเชนเฮ้ย
ท่าเยอะลีลามากไปแล้ว
อย่าผลักสิครับ
นี่
อย่าผลัก
บอกว่าอย่าเข้ามา นี่
เอ๊ะอย่าผลัก
ทำไมจะผลักไม่ได้
เดี๋ยวล้มคุณครับ
มดจะขึ้นแล้วมึงอะ
มันหวานนะเออ
หวานจนเลี่ยน
คุณครับ เออ ผมนั่นเป็นคนสมองจำไม่ได้จริง ๆ เลยอ่ะ ผมลืมไปสนิทเลยขอบคุณมากนะครับ ที่คุณเตือนสติผม ผมชื่อว่าราชัน ไม่ใช่ราเชน
เออ บอกไปเลยได้เดิน
เดี๋ยวราชัน เดี๋ยวราแชน
อืม
เจ้าเล่ห์นะ
เจ้าโอ้ย
เช็คชุนนะ
ไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ย กูไม่เข้าใจว่ะ ราเชนก็โดนตบ ราชันก็โดนตบเอางี้ เดี๋ยวเที่ยวนี้กูจัดการเองมึงตามมา
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง